เข้าใจ
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อปลาแม่น้ำโขง
อืม
ร้อยยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยโลละหกสิบบาทเนาะสองโลก็ร้อยซาว
ขายนะ
ร้อยยี่จะให้พ่อน้องเท็น ถอดเกล็ดแล้วก็เอ่อทำปลาเด็ดเดี่ยว ออกมา
นี่นะมีไปไหนหมด
มีด
น้ำนิ่มไปแท้
ปลาเน่าไง
น้ำนิ่มไป
ไม่ต้องผ่าหลังลุงตัดหัว ตัดหัวออกเลย
เขาบอก
เอาเกล็ดแล้วกินตัดหัวแล้วก็ตากเดียวมือเองทำอ่ะ เหมือนตอนนั้นไหม
อืม แล้วมันไม่มีไม่มีแมงวันไง มันไม่มีแมงวันนี่ไม่เป็นไร ตัวเงี้ยสวย
มันจะได้ง่ายเพราะว่าปลามันไม่สดนะ เบิ้ง กระโดดแทะทั้งเบะทั้งงัว มึงจะกินเขามากินปลาบ่ สบายดีพี่น้อง ปลามันหมดสด เกือบเน่าแล้ว อีโพซีขายอึ่งโลละร้อย
ได้เยอะบ่
เออเมื่อคืนนะ
ให้มันร้องในทางโน้นหน่อยทางเขานั่นน่ะ เขาจับทางไหน
ทางบ้านบ่มีนั่นแหละ
เอ้ยนั่นเห็นเขาว่า
พอกับแม่ไปเงี้ยงได้เจ็ดแปดโลคุณวะ โลละร้อย
ตอนนี้ทำไมมันไม่ร้องไม่มี
น่ะมันโบราณ บ่มีพี่น้องเรื่องอื่นได้ก็ต้องกิน เลยโทรมาส่วนสายเด็กพี่น้องเลย
ไม่ใช่ ดินทรายของที่ตรงไหนจะมีดินทรายเยอะนะมันมีเยอะ พวกดินโคกดินทราย
ซื้อบ่เฮ้ยว่าคนละครึ่งสายเด็กว่ามีพี่น้องจะมาให้กินแล้วซะ
ไม่ใช่
อ่ะ
มันที่ไทยไหมนะมันดินทรายงั้นนะกระโดดดึงดึงดึงตามลาดยางยังมีเลยไหมนะ ครับถนนเดินสองเอานะ
เออเออ บ่กินเนาะ
เอาไปกินที่ไทยเอา ทางฝนตก การจะเจี๊ยบต้อง ขี่มอเตอร์ไซค์จับตามลาดยางยังได้ไปแต่อุ้ม นอน
คือแม่ ให้แม่ไปอยู่สองอาทิตย์เอออาทิตย์หนึ่ง แม่อยู่แล้วกินอิ่มเนาะอยู่กับแม่ ตามใจ
จังหวัดเห็นบ่
อืม กลับไปก็อดอยากใครจะไปตามใจใครจะมีเงิน
มันกินวันกี่บาทหรอวะมันน่ะ ตัวมันน้อยที่ไหน ที่หนึ่งมีแต่ ยี่สิบสามสิบขึ้นแต่เวลาหนึ่ง
อีกสองปีพี่น้องเอ้ยอดทน อีกสองปีก็ขึ้นมหนึ่งแล้ว นี่ก็เหลือแต่น้องน้ำอีก
น้ำก็มีปัญหาตลอดหรอก
น้องน้ำก็ต้องเรียน อ้ายขึ้นมน้องน้ำจะขึ้นปสี่ แม่นบ่ เดี๋ยว พี่เทนอยู่ปหกน้องน้ำปสี่ใช่ไหมล่ะ
สาม เออปสี่
อืมก็ตอนนี้พี่เทนจะขึ้นปห้าเนาะ
อืม ปสาม
น้องน้ำกับปสามอ้ายขึ้นปปหกเป็นบ่
อืมปหก
น้องปสี่
ปสี่
อ้ายขึ้นมหนึ่งน้องมปห้า อ้ายขึ้นมสองน้องอยู่ปหก โอ้ น้องน้ำ บ้านนี้เขาเฮียนคนละบ่อนนะพี่น้องเอ้ย ที่ได้ไปหาบแต่เพิ่นแหละ อ้ายกันมันย่างไป ก็มันจะเฮียนหอซ้ำได้ละ เฮียนหอมสามก็พอแล้วก็หางานทำ คิดว่ามันสดเหมือนที่ซื้อหมดก่อนไง แต่ว่าป้าบอกสดป้าจะเอาโลเดียวเว้ย แดดเดียวก็ทอดกินอร่อยแล้วนะ มันเด็ดมันหอนเนาะ
ต้องให้สักสองแต่จากต้องผ่าให้มันแห้ง มัน
ไก่มันฟางแล้วนะก็ฟางอ่ะ
ตัวเดียว
บอก
พาลูกลงแล้วไข่เต็มรังบึ๊บนะ
อืม
พากันลงมาเมื่อกี้แล้วนะ สองวันแล้ว ตอนเย็นก็ขึ้นไปนอนคืน ได้ตัวเดียว
เป็นนานๆออกมา นี่ไปดูตะกี้ป่ะ
อืม
หมามันไปกวนเหรอ
อืมตั้งอยู่ตรงข้างบน
แล้วนั่นแหละชาไทยชานมขึ้นไป แบบนี้ต้องเห็ดปลาแดกปลาของ เดี๋ยวต้มกินกับขักก่อนกลับไทยนะอิ่มกัน ตกใหม่เด้อเทวดา <coughs> ตกลูกน้องสิกลับไทย กินกับบ่ได้กินหลายสองคำโตก็อิ่มแล้ว
กินกินเยอะมัน
ตอนนั้นเราไปขุดแมงวะ เดือนไหน
มีนาเนาะ
มันได้อยู่ไทยนะ
พฤษภา มิถุนานี่แหละ แต่ยังไม่ได้ทำนาหรอกตอนนั้นนะ มันจะนู่นนะ
นี่มันทำยังไงข้าวเต็มอยู่ ไม่ใช่ข้าวเต็มอยู่บ่
ไปครั้งแรกยังเขายังไม่ได้ทำนาเลย ต้องมากดทางทิศตะวันตกเนี่ยไม่เห็นบอก ตอนนั้นยังเป็นแอ่งอยู่เลยแล้วก็ในป่าข้างทางนะ พฤษภานี่แหละข้าวมันกำลัง ยังไม่นั่น ข้าวกำลังไถข้าวมันยังไม่เขียวเลย
ปลาก็เละตุ้มเป๊ะโอ้
พอปีที่แล้วฝนมันมาช้าไม่เห็นบอก
ไว้หลังคา โรงเรียนไง
แมวมากินหมดครับ
ทำไงจะปลาในหนองมากินได้มะ
ว่าอะไร
เรากินลาบ นี่มันจะลาบได้ไหมเนี่ยลุง
ไม่รู้
ตัวที่มันแข็งๆเนี่ย จับดูสิ มันจะแข็งเหรอ
ก็นั่นแหละปลามันชุดเดียวกัน รวมอยู่ไง
มันเป็นผมเป็นมาป้าแข็งแล้ว เกือบ ท่านบอกข้าเกลือแล้วมันแป้แล้ว
อะไร
ต้องเปื่อย
อ๋อ ดู
บ่แตกต่างยังกับมือเนาะ มือมาสื่อเลย
อืม อันนี้เพื่อต้องพาไปหวานแล้วมั้งนี่น้ำแห้งนี้ด้วยไปทุกวันนะ วัดพวกอะไร พวกว่าขนาดนี้พอจะได้กินอยู่
ไอ้คุณยังไม่ตื่น
ยัง นอนอาปากอยู่นั่นแหละ อืม รู้อีกนะ เอ
อยู่
ท้องแตก
ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สวัสดีครับเพื่อนมือพี่น้องเอ๋ย